ฮัลโหลสบายดีข้อต้อนเขาเข้าสู่ d ีแล็กส์เกมเมอร์ื่อวนี้เขามาอยู่ในพิชิตาจากซามกุ๊กเมื่อวนี้เขาจะมาบอกเกี่ยวกับระบบตลาดมืดซึ่งว่าระบบตลาดมืดนี้จะบมอยู่ในหน้าต่างหน้าแรกนี้มันอยู่ในตัวเกมเขาไปเบิ้งกันเลยเนาะว่าตลาดมืดจะเป็นแนวได้ก่อนอื่นเมื่อต้องเริ่มเกมซึ่งว่าตลาดมืดนี้จะออกมาหลังจากที่เขาพังวัด5าเถื่อฮาเถื่อหันบนนับครั้งทำอีกที่เขาพัง,พงวัด เอาเงินาเธอเราจึงจอกมาตราดมืดนี่มันจะอยู่นี่จะอยู่เจเจนี่เลยนี่เนาะพุกห้างหน้าตาของตลาดมืดนี่นะแนะนำนี่ซื้อหมดเลยอันทีใส่เขา้าเราพวกที่นี่มันเหมือนข้องข้รางวัลที่เอาให้ทอแกเนียน,นี่เข้ามาเบิองนี่แต่และอย่างแนะ่ํนำสะส้มไว้ซ้ำๆนะพอ นะ่คือแบบนี้เขาก็ซื้อเลยซื้อป่าไปเลยตัวนี้แมนเอาเงินเลี้ยงเงินนี้แลกเขามันจะคุมอยู่เพราะว่าเขาจะใส่เลี้ยงเงินอยู่แซนหก 4, แลกสีแซนแล้วเอาในตัวเงินตัวเงินที่ซื้อพันมาแล้วเนี่ยตัวเงินนี้มันจะใส่เลี้ยงเงินกับเขาซื้อพวกอันที่ดินที่ใบที่ดินบใบยังบอเอาบแบบที่ดินเฮือนแล้วก็นานะมนยังซื้อป่าไปหมดเลย เราบอ่เบื้อ,องคองนนี้แมนหอคาดตัวได้ในกรณีน,นี้กระดิ่งมรณานาเนาะยอย่างบพ่พอขันซื้อกระดิ่งมรณะาออกมาหมอกะซื้อป่าว้หอยู่นี่ดอกดอกไม่มีซีียนแล้วออกมาน,นีโบซื้อขันจะซื้อป่าว้ก็ซื้อได้ซึ่งว่าคงค่อนทั้งห้าอย่างนี้เขาจะมอบให้ท็อแกนเนี่ยเขาจะมอบตัวได้เลยก็ได้แต่เขามอบห้าอันนี้แต่ละอย่างจะได้บวกสาวคะแนนแต่กรณีที่เขามอบคงค่อนทิ่ทึกงใจท่อแกนนี้ไม่เขาจะได้บวกตัมอีกสาวเป็นสี่สิบเูได้จังได้า บวกสาวเราบวกสี่สิบนี่มือได้เอาให้เท่าแกนเนี่ยเอาให้เหนวได้แมนทองเาเบิ้งกดยูตัวเท่าแกนเนี่ยเลยนะจะเป็นนังสื้อสีแดงมันจะวอลเกี่ยวกับนี้คันสูมันเป็นนั้งสื้อที่ข้าวบูแอนเนี่ยมันว่ามันซอบเวลมันมักเวลาหยุดเดินวอลเกี่ยวกับเวลานี้เขาต้องมอบให้นี่แมนมอบอันพันแมงมุมนี้คันสู้เขามอบตัวอื่นเหมือนบวกแต่สาวเนี่ยคือมันว่าเวลาเนาเขาก็มอบตัวอันพันเนี่ยบวกสี่สิบแต่มือหนึ่งบวก มือหนึ่งมอให้ได้่อันเดียวบวกสี่สิบนะขันมอบาที่ิองเราจะบวกได้สาวหลังจากที่ความประทับใจนี้เต็มเขาจะได้เครื่องที่ซื้ออยู่ประมาณสี่อย่างมันจะซุ่มเนี่ยเขามาเบิ้งว่าเครื่องมันซุ่มอี่ยังเดียวเขาบาเบิ้งยังเนี่ยกดเข้าไปมันจะฟรีหลักๆก็แนะนําแม่นยุทธันที่สมกับจิตนี่แล้วเขาจะซุ่มมาคันยุทธันที่สมออกยุทธันที่สมมันจะบอกจิตคันมันออกจิตแล้วมันบออกยุทธันที่สมแต่ว่าเขาต้องซุ่มต้องดวงวัดดวงอี่รอบหนึ่ง คุ้มที่สุดก็คือออกจิตวิญญาณนี่แล้วเ,เป็นจิตหยุดนี่จิตหยุดห้าร้อยสีรออันอื่นเอาอทองซื้อนี่บ๊ทโบ้บคอยแนะนําเลยพอตําลึงห้ายากเกมนี้นะนะเขามาเบิง้งเนาะเมื่อกี้เขามอบแล้วอันประทับใจนักซื้อสีแดงวันนี้เขากดยังได้ก็กดบอสมันจะบอสแสดงออกมาหนังสือสีแดงนี่มีแต่มื่อื่นมือหนึ่งของสามารถมอบได้เท่อนึงมอบแล้วมันบมโบ,บ้สี่สินบนะเขามามอบบัตรที่สร้างในโบ้เตะสาวนี่ยก็คือนี่แต้มยีกเต็มหรอกคาเตะสาวเขาก็มอบมอบยังก็ไง ดอกไม้เนอะดอกไม้ร่า,าก็มอบดอกไม้นี่มันจะออกมาเนี่ยคือแบบนี้ฝีจิตจุดนี้นี่แหละโคตรโชคดีเลยสวยได้ดจิตจุดนะสุดก่อนในยุทธันชีสมซ่องเทืยนหลวงซื้อเนาะของฝีแล้อันนี้บุคคลแนะนำนะซ้ำตัวนี้นะปล่อยปะเลยเนี่ยเอาก,กดออกกดออกอยู่นี้หลังจากซื้อเราออกกดออกม,อ 140, ม, 18, มือหนึ่งสี่สิบประมาณสิบเอ็ดมือเนาะสิบเอ็ดมือเขาก็บบุหิตยัง่งเขาก็กดเข้ามามือหนึ่งก็มากดเครื่อง มุม่งเนีอก็บมอบข้องรางวัลเวลาที่บุ้มมีหอกก็ซื้อเนี่ยราออกจากนลของประทับใจหมดวันนี้นะกดกดกดแต่มันก็บล็อกมาแล้วเพราะว่ามือหนึ่งสร้างมันมอบได้เ่อหนึ่งเราข้อควรที่ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาทีรีเนี่ยคูดาวเวลานี้คันซูนว่าคูดาวเวลาห้านาทีนี้หมดแปลว่าเครื่องไม้จอกมันหนึ่งแต่เวลาคู่ดาวนี้อินับสเพาะเวลาที่เาอยู่ในเกมก็คืออยู่ในเกมแบบนี้ ท่านกรณีที่อ6เกมนี้เวลาคู่ดาวนี้จะบอลนักหลักๆก็มีได้ตัวนี้ตลาดมืดวิธีลิ้นตลาดมืดรายละเอียดนี้มีเครื่องอยู่ห้าอันเนาะมันเจอคําวบอลนี้บวคือกันตัวนี้บวกเกี่ยวความหักตัวนี้บวกเกี่ยวกับเวลาแล้วตัวนี้บวกเกี่ยวความผิดแล้วตัวนี้บวกเกี่ยวคขนป่วยไอ้ตัวนี้บวกเกี่ยวคขนป่วยเราตุ๊กตาเนี่ยจะบวกเกี่ยวกับตามันจะบวกเกี่ยวกับว่าในที่สุดก็ได้ดวงตามาแล้วเราก็ใส่ตุ๊กตานี้ตัวนี้บวกเกี่ยวกับความหักตัวนี้บวกเกี่ยวกับ เวลาตัวนี้ว่าเกี่ยวกับความผิดตัวนี้ว่าเกี่ยวดวงตาได้ดวงตาอะไร้วตัวนี้แมนว่าเกี่ยวกับมีคนป่วยเราอีทิมไว้อยู่ลุมนะแล้วก็เบิ้งตามลุมหลายะเอียดนะว่าเขาขนมอบตัวได้ตัวได้แห้แรกๆก็ค่อยจืดแรกๆก็ได้แคปจอไว้แล้วก็มาเบิ้งมาเบิ้งน้ำนั้นส่งนั่งนัมาแล้วก็ค่อยๆจืดไปแต่บางทีก็มีการมอบผิดพลาดก็มีสุดท้ายมักผิดกับอัมพันแมงมุมกับกระดิ่งมรณะนี่มักสับสนนะส่วนพวกนี้มันจืดง่ายพรอมหักกระดอกไม้ตุ๊กตา ก็แม้นดวงตามาใส่ตุ๊กตาแล้วก็ยาดนี่มันคนป่วยเราคอยจื้ออีกแบบหนึ่งก็คือกระดิ่งมรณะก็คนที่มีความผิดต้องไปประหานนะแล้วก็จือ้อเสี้ยนนี้เราตัวนี้ก็แม่ตัวส,สุดท้ายบูจื้อได้แต่ย้อนบูจื้อตัวสุดท้ายแหลยจึงมักล่งก,กดกระดิ่งมรณะแต่เถื่อหลกักก็มีแต่สำนี้นี่แหละระบบตลาดมืดนี่นะเพิ่งจะเป็นระบบเล็กๆน้อยๆแต่ห่อซามาซวยห่หอได้ไล่เตอร์เพราะว่าห่อสามารถสุ่ม บูมซุมดอกมันจะรีแบบซุมให้เหาซุมมันจะออกนั่นออกนี่เนะี่ยคือออกใบนี่เราสามารถซื้อสระส้มไว้ตะก,กี้นี่ซื้อสระส้ม่าก่อนเราก็ะไซไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะซื้อสระส้มเราเวลาที่เหา่ารีตัวนี้รีฮานคาน,นี่มันออกเครื่องชีส้มหรือชีม่วงเราจึงไซมาซื้อเอาลองรีบก่อโอเคบูมมีเครื่องชีม่วงเหรอบูมซื้อเครื่องชีฟ้านี่มันจำเป็นเราจึงคอยซื้อซื้อมาบวกเวลาที่จะไซนะส่วนใหญ่มันไซให้คุ้น ุณซ้ำหองไล่กลัวเคืองสีฟ้านะ่ะคือตัวนี้คุณซ้ำหองในหอจะใส่อ่อสิแต่ตัวนี้คือว่าอาวุธทารแครเนออกเลยใส่ให้ตัวหลักก่อนปกตินี่แม่นตัวซ้ำหองจะใสใ่ตัวซ้ำหองแบบนี้คุณหองระบบตลาดมืออีกเหรอโ่มียังไรเนาะก่อนที่ระบบตลาดมือนี้บบนะนะบบนจะออกมาเขาต้องเบิ่างนี่เบิ่งกดหน้านี่ตัวนี้ต้องพัง,งวดนี่ออกหกเลขหกพังงวดหกเทอมันจึงจะอออกมาขันโบสันนี่บอ,อก ช่วงแรกๆก็แนะนำนี้ฮีบฮิบจบแล้วฮิบประวดนะประวดได้หกเือแล้วก็เหมือนกอกมาเขอลีแต่เธอเอกระดองเขาทิมปับแบบนี้แหละกดเข้ามาเนาะคันเฮาบุยักลิ้นเขากดเขา้ามาทิมสตาร์ททิมแบบนี้ทิมปับไปเป็นเมืองห้างเมื่ออื่นมาแล้วฮักจะมีคนตีแล้วก็ป้ายมันรีแบบน,นี้คันซุ้มเขาบุกเขาเ้ากรเหมือนกับบรีให้เหา ตัวนี้วอล์กิยวของหักเขาต้องมอบตอกใหม่โอ้ตัวนี้ก็ได้กิจออกระดิ่งมลลากับมันพันแมงมุมห้าเล้วเนาะบุซื้อปะไว้หรอกแล้วก็ส่วนไปรับสมัครนี้เขาก็เบิกเอินคันเงินเัาไหล่เขาก็ซื้อปะไว้ก็ได้คันเงินหัวบบได้หัวบบซื้อไว้เพราะว่าเงินเขาสามารถไปซื้อพวกอาบุญญรฮานคาได้ อย่าฮันคาต้องรีรีให้เต็มสิบสมองตัว50นสิี้บนแนะนำสื่อแล้วศึกษากุนหยุดนี่เขาอยากศึกษายัางไ้แนะนำเรี้นศึกษาตัวนี้ไล,ล่ๆพอเขากับนี่เขากับเบิรงกับสวงที่เขาต้องใส่หรือบุใส่ขันเขากับเลี่ยนนี่มีไล่เขากับศึกษาเล่งนะคือบแบบนี้เวลาที่ฮันคาลึกลับออกมาเนาะฮันคาลึกลับออกมานี่มันจะมีอาวุธที่สมยางหนึ่งเขาต้องซื้อนะวันนี้เขากับมาเบิรงความสําคัญของตรงนี้เลย เวลาส้ำคัญหมือนซ้ำขัญอยู่นี่เวลาที่เขาเก็บปะไว้อาวุธที่ซ้มออกมาเขาก็สาม,มารถใส่ยำสุกเซิร์นเสืออาวุธที่ซ้มมาปะไว้หอกนี่ขาดแขนใส่เมลิสตาใส่สามเสือเขาก็ต้องเบื่อว่าอาวุธได้หอกขาดแขนนะคือสมมติในนี่นี่เขาบะมีพวกซีอม่วงซ้ำหอกเขาก็ต้องซื้อเวลาเจอนะ พวกเกาะนี่บอ่อพวกหอกนี่บอ่อผัดไม่ยังกันเจอละซื้อป่าไว้ซ้อมห้องนี้ป่าไว้ซ้อมห้องอยังละซ้อมกันดีสุดเกอือบวกพร้อมนะตัวนี้แมนห่อคัดตัวได้หอ่อซ่ามาห้าเลยนี่มานี่เป็นอันนี้อันนี้ใบาตาดินอันนี้ก็ใบาตาดินตัวนี้ใบป่าทีตาดินป่าใบาตาดินก็นแบบนี้แหละเขานี่เหาก็บเบิ่งตามเกม ทันสมัยเกมนี้เ,เขาบุคคลย,ยักษลินเขาทีมแบบนี้ก็ไเลยือเงินเลี่ยนบุพอเขาก็สามารถเปลี่ยนจากเขาแซนหกเปลี่ยนเป็นเลี่ยนแล้วก็เขาก็เอาเลี่ยนเปลี่ยนเป็นเขาขืนแบบนี้ก็ได้เวลาตัวนี้คือเขาสีสับไปสับมานี่ได้กําไรกําไรสามแซนหกนี่เขาก็กดกดบ้าท,ทีหนึ่งบ้าท,ที่ซ่องบัเจอเขาก็กดไปไล่ไล่เถอกดกดกดจนกลัวหนังสือสีแดงจอกมานะออกมาแล้วเมื่อกี้มันว่ามักเวลาหยุดเดินอีกก็เขาก็มอง อําพันแมงมุมเขาลองมอบแล้วคันสมมุติว่ามันว่ามักเวลามันวอเกี่ยวเวลาวอเกี่ยวเวลาเขามอบอันยาดองเราเนี่ยให้นี่มันบวกแต่ความประทับใจอีบวกแต่สาวเขาก็มอบอัาพันแมงมุมมือนก็บวกสี่สิบโอ้ที่ว่าสุดนี้โชคดีเว้ยซ้ำโตได้จิจหยุดห้าร้อยซื้อแล้วก็ออกแบบนี้จบแต่ละมือก็มีแต่แบบเนียมันกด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 แล้วก็มาเบิ้งสะส้มพวกนี้ไว้แล้วก็แล้วแล้วก็มอบให้เขาแกนเนี่ย ตัวฟังซันนี่ง่ายงโอเคคลิปนี้กับซัมเนเนาะเป็นเราได้ขันมากคลิปนี้หรือก้ากดไลค์กดแส์ให้ช่องอหอยเนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย